สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้องภาคินแฟมิลี่นะคะ จะพาทุกคนเที่ยวจังหวัดยะลาสู่อำเภอเบตงนะคะวันนี้นะคะเราออกจากกรุงเทพกันน่าจะประมาณเกือบจะ6โมงเช้านะคะ แต่ไปยังไม่ถึงยะลาหรือเบตงนะคะ เพราะว่าขับรถนี่ก็ระยะทางอาจจะไกลไปนิดนึงนะคะไปพักที่หาดใหญ่นะคะ1คืน แต่วันนี้นะคะคุณแม่น้องภาคินก็ให้ดูคร่าวๆระยะทางเส้นทางที่เราเดินทางไปนะคะ จากกรุงเทพไปถึงแต่ละจังหวัดนะคะ จนเข้าสู่เบตงเนี่ยค่ะ เป็นแบบว่าสวยงาม เส้นทางที่สวยงามเลยนะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แต่ระยะทางที่คุณแม่นะคะ และน้องภาคินและคุณพ่อน้องเนี่ยนะคะ ไปก็คือเป็นฤดูฝนพอดีเลยนะคะ ฝนตกตลอดทางเลยค่ะ ไม่แทบจะไม่เจอแดดกันเลยนะคะ รอบๆนะคะ รอบๆก็คือเส้นทางนะคะ ที่เราเดินทางไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีถ้าเข้า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีพี่ๆทหารที่น่ารักนะคะ ก็จะอยู่ทุกจุด อยู่ทุกจุดเลยค่ะ ขับรถไปสักเกือบ10โลนะคะ ถ้าเข้า3จังหวัด3ชายแดนนะคะ ของภาคใต้นะคะ จะมียะลา ปัตตานี นราธิวาสเนี่ยเจอแน่นอน แต่คุณพี่ดูแลทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ เส้นทางที่ไปเนี่ยนะ จากที่ดูนี่นะคะ คือแบบบางคนอาจจะกลัวไม่กล้ามา แต่จริงๆแล้วบอกได้เลยนะคะว่ามาเถอะค่ะ เพราะว่าเส้นทางเนี่ย ทุกคนที่นี่นะคะ ใจดีด้วยนะคะ ใจดีเลยอะค่ะ คือแวะถามแวะคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบอกได้เลยว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ที่จริงคุณแม่แล้วก็คุณพ่อแล้วก็น้องภาคินก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ มาที่นี่นะคะ นี่อาจจะเป็น EP แรกนะคะ ที่เราลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตาม EP 2 ของน้องภาคิน ช่องน้องภาคินแฟมิลี่นะคะ ว่าเราเข้าสู่เบตงแล้วเนี่ย เราจะไปที่ไหนต่อนะคะ เส้นทางจะเป็นยังไงนะคะ อันเนี้ย ที่คุณแม่ให้ดูนี่ก็จะเป็นยะลาปัตตานีนะคะ แล้วก็นราธิวาสแค่นั้น แล้วก็จะไปถึง ยังไม่เข้าตัวเมือง ของเบตงนะคะ แต่คุณแม่ก็จะให้ดูว่า เอ๊ะ เนี่ยค่ะ ยะลาเป็นยังไง นะคะ เข้าสู่ปัตตานีแล้วเป็นยังไง สองข้างทางเป็นยังไงนะคะ แต่ที่คุณแม่เลือกมาหน้าฝนเนี่ย เพราะคุณแม่ชอบ ฝนนะคะ เพราะว่าอากาศมันจะได้เย็นอยู่ตลอดเวลา นะคะ เจอฝนจริงๆค่ะ ไม่เจอแดดเลย แต่ก็ยอมรับว่าสวยเลยค่ะ เส้นทางนี้สวยงามอยู่ตลอดนะคะ ช่วงที่คุณแม่เดินทางมานี่ก็จะเป็น วัน เดินทางตั้งแต่วันเสาร์เนาะ วันเสาร์แล้วก็มาพักที่หาดใหญ่1คืนนะคะ อันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งคุณแม่ก็เดิน คือวันอาทิตย์คุณแม่ก็เดินทางไป ที่อำเภอเบตงนะคะ จังหวัด อำเภอเบตง จังหวัด ยะลานะคะ ในส่วนของข้าราชการหน่วยข้าราชการต่างๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะ วันอาทิตย์เนาะก็จะเงียบๆนะคะ จะเงียบๆปกติ น่าจะ ผู้คนอาจจะเยอะกว่านี้ในส่วนของข้าราชการแต่วันอาทิตย์เนี่ยก็จะปิดหมดนะคะ จะดูเงียบนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ อันนี้คือคุณแม่คิดว่าน่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย น่าจะผู้คนอาจจะเยอะกว่านี้นะคะ ในการเดินทางครั้งนี้ก็ มีความรู้สึกบอกว่า ถามว่ากลัวไหมนะคะ ใจก็มีบ้างแหละค่ะ แต่พอไปสัมผัสจริงๆอ่ะ บอกได้เลยว่าเจอ อัธยาศัยนะคะ ของ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยค่ะ ของคนที่อยู่สามชายแดนภาคใต้เนี่ย คือแบบว่า นิสัยดีมากเลยอะค่ะ แล้วก็เราแบบว่า คุยแบบว่าคุยดีกับ ทางเราดีมากเลยอะค่ะ แล้วก็ บอกได้เลยอยากให้ทุกคนมาค่ะ มาสัมผัสเลยนะคะ แล้วก็ เรื่องอาหารการกินเนี่ยค่ะ ตลอดเส้นทางเนี่ยมีหมดเลยนะคะ แต่ที่รู้ก็คือเนาะ ภาคใต้เนี่ย อาหารการกินเขาแน่นอนค่ะ เขาจะมีตลอดเส้นทางอยู่แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ ลองดูคลิปของช่องน้องภาคินนะคะ แฟมิลี่ นะคะ ว่า AP 2 เนี่ยเราจะไป ที่ไหนต่อ ในอำเภอเบตงแล้วกันนะคะ เพราะจุดมุ่งหมายของคุณแม่ก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเบตงนี่เป็นยังไงช่วงนี้นะคะ น่าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ EP นี้อาจจะ ให้ดูเฉพาะเส้นทางที่ทาง ครอบครัวของเรานะคะ เดินทางไปเนี่ยมันเป็นยังไงสองฝั่งข้างทางเนี่ย อากาศเป็นยังไงนะคะ มาช่วงฤดูฝนแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ ฝากช่องน้องภาคินด้วยนะคะ คุณแม่อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มา สัมผัสหรือมา ที่มาลองเที่ยวดูนะคะ ในยะลา นราธิวาส ปัตตานีอะไรค่ะ แล้วก็สู่เบตงเลยค่ะ ถ้าไปถึงเบตงเนี่ย บอกได้เลยว่ามีความสุขมากนะคะ คือคุณแม่ก็อยากจะกลับไปอีกสัก ไปหลายๆครั้งไม่ใช่ไปสักครั้งอะ <laughs> หลายๆครั้งเลย ถ้าได้มีโอกาสไปนะคะ ถ้ายังไง คุณแม่ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ให้ช่องน้องภาคินแฟมิลี่ของเราด้วยนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ที่คุณแม่ก็ได้เที่ยวแล้วก็ได้ พูดง่ายคือได้ถ่ายวิดีโอหรือว่าได้ถ่ายภาพเนี่ยให้ช่องในช่องของน้องเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ปกติก็จะมีแต่เสียงของน้องอย่างเดียวเลย <laughs> เจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าในช่องของน้องนะคะ ก็จะเน้นน้องเป็นหลักเลยค่ะ แต่วันนี้คุณแม่ก็มีโอกาสว่าครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วกันที่เราไป แล้วอยากให้ทุกคนได้สัมผัสว่า สามชายแดนจังหวัดที่คุณแม่ไปเนี่ยคือเส้นทางนี้คือไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็สวยงามมากนะคะ คุณแม่อาจจะพูดแบบว่า ผิดผิดถูกถูกบ้างนะคะ เพราะไม่เคยพากลงแบบในเสียงของวิดีโออย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ ถ้ายังไงคุณแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องภาคินแฟมิลี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในช่องน้องนะคะ คุณพี่ก็น่ารักกันเลยนะคะ จะมีทุกๆช่วงเลยนะคะ ที่เราขับรถไปนะคะ ถ้ายังไงคุณแม่ฝากกดไลค์อีกแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์อีกแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วค่ะ แต่อยากให้ติดตาม EP 2 ของคุณแม่ต่อไปนะคะ ว่าคุณแม่จะพาไปที่ไหนต่อที่ อำเภอเบตงแล้วกันเท่าจังหวัดยะลานะคะ เป็นอำเภออยู่เนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวัดหรือยังนะคะ ถ้ายังไงก็กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ